การสนทนาเรื่องลัทธิที่สมมติกันว่าเลิศ ภควะ มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง บัญญัติลัทธิซึ่งสมมติกันว่าเลิศตามแบบแห่งอาจารย์ตน ว่าใครๆล้วนแต่เป็นผู้ที่อิศวรสร้างขึ้น พรหมสร้างขึ้น เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วกล่าวว่า ได้ยินว่าท่านทั้งหลายย่อมบัญญัติลัทธิซึ่งสมมติกันว่าเลิศตามแบบแห่งอาจารย์ตนว่า ใครๆล้วนแต่เป็นผู้ที่อิศวรสร้างขึ้น พรหมสร้างขึ้น จริงหรือ เมื่อถูกถามอย่างนี้ สมณพราหมณ์เหล่านั้นก็ยอมรับว่าจริง เรากล่าวกับสมณพราหมณ์เหล่านั้นต่อไปว่า ก็ท่านทั้งหลายย่อมบัญญัติลัทธิซึ่งสมมติกันว่าเลิศตามแบบแห่งอาจารย์ตน ว่าใครๆล้วนแต่เป็นผู้ที่อิศวรสร้างขึ้น พรหมสร้างขึ้นนั้น ด้วยเหตุผลอย่างไร เมื่อถูกถามอย่างนี้แล้ว สมณพราหมณ์เหล่านั้นก็ชี้แจงไม่ได้ เมื่อชี้แจงไม่ได้ ก็กลับย้อนถามเรานั่นเอง เราถูกถามแล้วก็พยากรณ์ ละถึง เหตุที่ทำให้เข้าใจผิด พระองค์ยังได้เสด็จไปทรงสนทนากับสมณพราหมณ์พวกบัญญัติลัทธิคิทาปะโทสิกะ ลัทธิมโนปะโทสิกะ และลัทธิอธิจจสมุปปนะ โดยลักษณะอย่างเดียวกัน สำหรับคำพยากรณ์ของพระองค์นั้น โดยใจความเกี่ยวกับการเกิดก่อนเกิดหลังของสัตว์ผู้เกิดขึ้นเป็นครั้งเป็นคราวก่อนหลังกว่ากัน จนทำให้เกิดการเข้าใจผิดว่ามีผู้สร้างผู้เนรมิตเป็นต้น ข้อความโดยละเอียดพึงอ่านดูจากปาติกสูตร ปาติกวรรคทีฆนิกาย